สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นำรถสมรรถนะดีสุดประหยัดกับ Mazda สอง เครื่องดีเซลครับ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ดี Sport ปี สองพันสิบห้า ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลครับ ถูกที่สุดในเว็บนะครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสมาชิกถูกมากๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาตัว ห้า ประตูสีบรอนซ์ปี สิบห้า สวยๆแบบนี้นะครับผม ไมล์น้อยมากครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลครับ และคุณได้เครื่องดีเซลสุดประหยัดจาก Mazda เลยนะครับ Mazda ดูแลง่ายครับ วันนี้ได้คันนี้มาต้องบอกว่าราคาต่ำกว่า สามแสน ไม่มีอีกแล้ว มีคันนี้คันเดียวในเว็บในตลาดออนไลน์ครับ ไปเช็คไปดูได้ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ ช่วงล่าง firm ๆยางเต็มๆ สีเดิมๆ สวยๆ ใสๆ ทั้งหน้าหลัง ไฟสวยมากครับ คันนี้ภายในยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ราคาไปได้ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนๆ ใครสนใจราคาสุดประหยัดได้ Mazda สอง เครื่องยนต์ดีเซล มาเลยครับ อย่ารอช้า มีเท่าไหร่ไปเร็วมากเลยครับ ติดจองเร็วมาก วันนี้ใครดูช่องนี้นะครับ รีบเลยครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า บอกเลยครับว่าอยากจองรถ Mazda เครื่องดีเซลที่ถูกที่สุดนะคันนี้เลยด่วน